พี่คะ หนูสวยไหม เอิ่ม ตอบหน่อยหนูสวยไหม นึกว่าหล่นมาจากท้องฟ้า ห้องแชทเกรียนวันนี้ เย็นนี้มาเที่ยวบ้านเราไหม แล้วจะทำอะไรเราหรือเปล่า ไม่หรอกไว้ใจได้เลย งั้นไม่ไปละค่ะ เสียเวลา ต้องถึงบ้านยัง อยู่รถไฟ แม่กลับช้าหน่อยนะ กี่โมง กำลังกลับ อ้าว สรุปกลับช้ากลับเร็วอะไรยังไง แม่อยู่บนแท็กซี่ แต่มันขับช้า พี่คะ พี่ว่าหนูสวยไหม เอิม ตอบหนูหน่อย หนูสวยไหม นึกว่าหล่นมาจากท้องฟ้า เขินจังนางฟ้าหรอ ฮ่าฮ่า เปล่าครับ อุกกาบาต เมื่อแฟนบาดเจ็บมา ไหนไหนเป็นไร ไม่เป็นไรอะ เขาหนังหนา ผิดแล้ว ผิดอะไร ไขมันต่างหากที่หนา <laughs> เมื่อแม่พูดเรื่องเกรดกับลูก ถ้าเกรดตกไม่ต้องมาเรียกแม่ว่าแม่ ได้ครับ วันต่อมา เกรดออกยังลูก ออกแล้วสมพร เมื่อโกหกแฟนว่าไม่มีใครอยู่บ้าน จะมาหาเขาเปล่า ไม่มีใครอยู่บ้าน ไปไปเดี๋ยวไป หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ถึงแล้วอะ อยู่ไหน ก็บอกแล้วว่าไม่มีใครอยู่บ้าน อีดอก เมื่อถามคนคุยว่าที่คุยอยู่เป็นอะไรกัน ถามหน่อยดี ว่ามา เราคุยกันอยู่ตอนนี้คืออะไร Messenger ไง จะอะไรล่ะ น่ารักจัง มีเบอร์ไหมครับ ก็มีบ้างนะคะ เวลาที่นอนน้อยอะ พี่คะไหล่พี่เป็นอะไรมาคะ ครับ พี่ไหล่โดนจอ พี่หล่อโดนใจอะค่ะ อืม เออ ครับ ขอบคุณครับ พี่ชอบแมวหรือชอบหนูคะ ไม่ชอบแรดครับ เธอเธอ สถานะของเราตอนนี้คืออะไรอะ ไม่เอาพี่ ไม่เอาเพื่อนนะ ประชากรร่วมโลก อืม คือแบบว่าเจ็บมากจ้า ถามไรหน่อย สมมุติผมตายคุณจะทำอะไร บวชครับ คุณเป็นคนดี เปล่าครับ ผมบนไว้ <laughs>
หากชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ